เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ วันนี้จิ๊บแพรลายไม้กล้าจนนะคะ
ครับภูเป็นธรรมกล้าจนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่ยุ้ย
อยู่ที่โรงสีค่ะ ในห้องแพ็คข้าวค่ะ
อ่าซึ่งในกิจกรรมของโรงสีเนี่ยมีให้ทำหลากหลายเหมือนกันเนาะแต่ว่าจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญค่ะ จุดนี้ปกติกิจกรรมที่ทำคืออะไรคะพี่ยุ้ย
ปกติน่าจะชั่งข้าวแล้วก็แพ็คข้าวส่งนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเราเหมือนเราก็เคยมาช่วยกันอยู่ครั้งหนึ่ง
อ่า เตรียมเตรียมที่จะเป็นออเดอร์ส่งให้ลูกค้าแล้ว
ใช่ๆเอาไปขายน่าจะเป็นที่ร้านพลังบุญหรืออะไรแบบเนี้ยนะ
อ่าค่ะตามออเดอร์ลูกค้าเท่าที่เราเห็นเนาะแต่ว่าวันนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นคืออะไรคะด้านหลังของเรากำลังพบกลุ่มใช่ไหม
ใช่ น่าจะค่ะ เพราะเราก็ไม่รู้ไปถามอาดีกว่าเพราะเมื่อกี้เห็นอาสีข้าวอยู่ข้างหน้า เจริญธรรมค่ะ ตอนนี้ฐานงานทำอะไรกันบ้างคะอา
แพ็คข้าวเพิ่งเสร็จค่ะ เสร็จเสร็จไปก่อนยังไม่เสร็จงานค่ะ ยังไม่เสร็จหมดเพิ่งเสร็จชุดหนึ่งเสร็จเก้ากล้องเข้ากล้องเสร็จ
เพื่อจะส่งไป
เอ่อ
ที่ไหน ส่งไปที่ไหน
กรุงเทพแล้วก็ปฐมโศกอ่า
พลัง
จุดจุดนี้หลักๆเลยก็คือในในช่วงของตลาดอารยะมีต้องเตรียมสินค้าเข้าตลาดอารยะด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ เตรียมเยอะค่ะ งวดนี้เยอะค่ะ
อ๋อเหรอแล้วที่วางแผนเอาไว้นี่ทันไหมคะคุณอา
ทัน
ตามออเดอร์ใช่ไหม
ทันค่ะทันทันทันคนช่วยเยอะ
ทันใช่ไหมคะ อ๋อคนช่วยเยอะ
อันนี้อาเป็นผู้รับใช้พอดีป่ะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมใช่
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้เห็นอายืนสีสีข้างนอกเหรอ
เพราะว่าคนเยอะเราระบายเข้าเพราะว่ามาทำข้าวซ้อมไรเบอรี่สองร้อยถุงเลยไงของพลังบุญ
อ่า โอ้ มีข้าวซ้อมไรซ์เบอร์รี่ด้วย
ค่ะทำไรเบอรี่
อันนี้ก็คือเป็นสินค้าที่เราสีเองในชุมชนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ข้าวที่เราปลูกเองด้วยไหมคะ
เครือข่ายด้วยจ้ะเครือข่ายด้วยของเราด้วยผสมผสานกัน
อ๋อ เครือข่าย
อินทรีย์
ค่ะอินทรีย์ไร้สารพิษ
แล้วเราแพ็กกันกี่กิโลอะคะอา
มันมีห้าโลสองโลแล้วก็หนึ่งโล
ก็ให้พี่น้องมาช่วยกันแพ็ค
ใช่จ้ะช่วงนี้
นี่แสดงว่าฐานงานนี้ต้องใช้คนช่วย
คนช่วงแพ็คจะเยอะค่ะถ้าช่วงอื่นจะเป็นห้าสอตลอดอาริจะทำไม่ค่อยหยุดไม่ค่อยมีงานหยุดหรอกนอกจากปลีกตัวเพราะงานเรามีตลอด
ค่ะเห็นว่าในในช่วงปกติอะค่ะการสีข้าวนี่ก็คือสีเป็นประจำอยู่แล้วเพียง
เดือนที่สองครั้ง
เดือนหนึ่งอ๋อเดือนหนึ่งสีสองครั้ง
สีหนักๆสองครั้งแต่ลงสีเล็กจะสีบ่อย
ค่ะ ค่ะแล้วข้าวอะไรที่เป็นยอดฮิตที่สุดนะคะคุณอา
มะลิมะลิซ้อมกับมะลิกล้อง
อา
หนักๆค่ะ
แต่ว่างานนี้ต้อง คือจะบอกฐานนี้เปิดทุกวันใช่ไหมไม่ปิดเลยเพราะรู้สึกว่าต้องอาศัย เพราะเราต้องทานข้าวทุกวัน
ใช่ใช่ส่งโรงครัวส่งพละอุทยานสหกรณ์บ้านเราก็ส่งนะร้านค้า
อันนี้เป็นยี่ห้อของบ้านราชเลยใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะแล้วคุณอาอยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่แบบว่าอู้นี่ตลาดอาริยะบางคนก็อาจจะรอที่จะซื้อข้าวอยู่อะค่ะ
ข้าวบ้านเรามันไร้สารพิษไงถ้ามีมอดก็ไม่ต้องกลัวนิดๆหน่อยๆ <laughs> คือว่าข้าวนี้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
นี้รู้ราคาตลาดอาริยะหรือยังคะที่จะไปร่วม
ยังค่ะเขาจะขายน่าจะน่าจะลดครึ่งราคามั้ง
อา
อืมลดครึ่งราคา
ปกปกติอยู่ที่เท่าไหร่
ถ้าจากปกติถ้าหกสิบก็เหลือแค่สามสิบก็ครึ่งราคาเลยนะถ้าสองโลถ้าสองโลอ่ะถ้าสองโลหกสิบก็เหลือแค่สามสิบ
ค่ะ
ขายให้ชาวบ้านได้กิน
อา
มะลิล้วนๆเลยหนึ่งศูนย์ห้า
ค่ะ
วันนี้ก็จะเห็น
บรรยากาศแล้วเป็นไงบ้าง
เห็นฐานงานพี่น้องจะหมุนเวียนกันมาเนาะทุกวัน
แต่วันนี้มีคุณแปดมาเลยเยอะ ปกติไม่เยอะขนาดนี้ค่ะ
พี่ พี่ไม่เยอะขนาด
แค่ห้าคนก็เยอะแล้ว
อาประทับใจอะไรนะวันนี้พี่น้องมาเยอะ
วันนี้ มาไม่เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยน้อยลง <laughs> มีพลังเลย
ปกติโรงสีนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงที่จะให้พี่น้องลงมาช่วยฐานงานนะคะเผื่อบางคนมาช่วยย้อนหลังก็ได้นะใช่ไหมคะเผื่อแบบ
เจ็ดโมงเช้าก็มาได้แล้วเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงครึ่ง
อ่า
ช่วงบ่ายก็บ่ายโมงครึ่งมาถึงสี่โมงค่ะ ค่ะช่วงเวลา
เวลาดีเนาะ เออจะเห็นอาทีมอานี่แหละเพราะเพราะต้องเดินไปทานอาหาร
มีสี่คนหลักๆ
ใช่จะเห็นว่าตรงเวลานะคะฐานที่นี่ปิดเก้าครึ่งเป้งพี่น้องเดินออกไปทานข้าวพี่น้องจิตอาสาวันนี้เราก็มาช่วยกันนะ
กลัวเขาหิว
เออ
เดี๋ยวเป็นลม
อืมค่ะนี่ก็แสดงว่ารอบนี้นะคะพี่ยุ้ยข้าวเนี่ยรับรองว่าได้ข้าวบ้านราชไร้สารพิษเมื่อกี้คุณอาบอกแล้วราคาน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเลย
จะบอกว่าสดสีใหม่ๆด้วยใช่ไหมแล้วก็รับประกันคุณภาพข้าวที่ไร้สารพิษต้องมีมอดนะฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่าถ้ามีมอด
ค่ะ
ตกใจดีใจได้เลย
ใช่
บ้านไร้สารพิษแน่นอน
ดีใจได้เลย
ไม่ใส่สารเคมี <laughs> มอดหนึ่งยอด
ค่ะ ใช่หม้อแม่สายเรา
ค่ะ
อนุรักษ์สัตว์
รอไปคุยกับพี่น้องท่านอื่นไหมคะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ อ่าเดี๋ยวไปทางด้านนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าพี่ยุ้ยก็จะตรงนี้ก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็เขาเรียกว่ามี contaminate เนาะเพื่อป้องกันฝุ่นแล้วก็ผมผมมีหมวกใส่อ่าพี่น้องส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหน้านะคะ ลองสัมภาษณ์
เจริญธรรมจิ๊บ
ค่ะลงค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวเราไปกินสุกี้กันเถอะเรา
โอ้นี่นี่งานนี้เราเจอพี่น้องมาจากประเทศลาวด้วยนะ
อ่า
มาไกลถึงลาว ไปลองถามดูว่า
ได้ได้ได้
มีความประทับใจอะไร
อ๋ออายุก็ สามสิบสี่ค่ะแต่ว่าหน้าตามันไปก่อนวัยแล้ว
นะ เจริญธรรม เจริญธรรมค่ะ
ค่ะจะ
น้องนาดีนะคะทราบว่ามาไกลจากประเทศลาวเลยนะคะ ตอนช่วงโควิดก็คุยกันผ่านซูมไม่มีโอกาสมา คิดยังไงยังไม่คิดเลยว่าจะเจอน้องที่นี่ในงานนี้ทำไม อะไรดลให้น้องมาได้คะ
ค่ะ
เจริญธรรม
ค่ะเจริญธรรมค่ะพี่หยุย
ค่ะ แบ่งปันหาว่าทำไมน้องนาดีมางานนี้ได้คะ
ค่ะ คืออ่าความจริงแล้วอ่า หนูอยากมา อยากมาแพทย์พิธีธรรมแล้วก็อยากมาที่อ่าอโศกตั้งนานแล้วค่ะ อ่าตั้งแต่ปีหกสี่นู่นแหละแต่ว่าหนูมีกิเลสค่ะมัน แล้วก็มันก็มีวิบากด้วยที่อ่าทำให้เรายังมาไม่ได้มันก็มีโควิดด้วยแล้วก็มีมีญาติด้วยมี มีญาติเราก็เขาเขาเขาไม่เห็นด้วยที่เรามาปฏิบัติธรรมมามาทำแบบนี้ค่ะแล้วก็ ด้วยความตั้งใจของเราค่ะเคารพศรัทธาอาจารย์หมอเขียวแล้วก็ รู้รู้จักว่า หลวงปู่เป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์หมอเขียวแล้วเราก็ตามไปแล้วก็ได้ฟังธรรมะหลวงปู่ด้วยแล้วก็เคารพศรัทธาแล้วก็ตั้งใจที่จะมาคบคุ้นกับแพทย์วิถีธรรมแล้วก็สาวอโศกเพื่อ เพื่อนำหาเส้นทางที่จะพาเราพ้นทุกข์ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
มา มามาจากไหนนะเดินทางมากี่วันมา
อ๋อ <laughs> เดินทางมาใช้เวลาสองวันเต็มๆค่ะคือ หนูก็มาจาก จังหวัดที่หนูอยู่ที่สปป.ลาวเขาเรียกว่าแขวงหลวงน้ำทาค่ะก็มันก็จะอยู่ภาคเหนือเหนือสุดๆติดกับจีนเลยค่ะแล้วก็ ออกจากแขวงหลวงน้ำทามาถึงนครหลวงเวียงจันทร์ก็ใช้เวลาหนึ่งวันแล้วก็นอนค้างคืนที่นั่นแล้วก็ข้ามมาซ่องหนองคายจากหนองคายมาถึงที่นี่อีกหนึ่งวันมาถึงตอน ก่อน หนึ่งทุ่มเมื่อวานค่ะก็เย็นแล้ว
มาทางรถใช่ไหม
ใช่ค่ะนั่งนั่งรถทัวร์มาค่ะ
ว่าระยะทางเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะยังไงต้องดังรถมา
ใช่ค่ะ <laughs>
อยากให้พูดภาษาลาวเชิญชวนพี่น้อง
ค่ะก็ จะขอเชิญชวนพี่น้อง
ภาษาลาว
ว่าว่าเป็นภาษาลาวเนาะเออขอเชิญชวนพี่น้องอ่าทั้งพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวลาวมาร่วม งานปลุกเสกแล้วก็อีกน้อยนึงก็จะมีตลาดอริยะ มาที่อโศกนี่จะได้ จะได้มาเที่ยวตลาดอริยะ ได้ ได้ไปเที่ยวชมซื้อของที่ราคาถูกแล้วก็ มีเป็นชุมชนที่ มีน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลให้คนอื่นได้กินได้ใช้ของที่มีประโยชน์แล้วก็ ของที่ไร้สารพิษ ค่ะ สาธุค่ะ
อ่าขอบคุณน้องนาดีนะคะนี่นะคะมีโอกาสเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก่อนกลับอาจจะได้คุยกันนะว่าน้องนาดีมาแล้วมันเป็นไปยังไงบ้างอะไรประโยชน์อะไรเนาะ
ค่ะ
อืมเพราะจะอยู่อีกถึงหลังจบงานตลาดอาริยะเลยใช่ไหม
เออก็ก็อยู่ถึงประมาณวันที่สิบเจ็ดจึงจะได้กลับ
เช้านี้มีโอกาสได้ไปกราบหลวงปู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเช้าเช้าวันนี้ก็มีครูทั้งห้องโรงเรียนของหนูก็พาไปกราบหลวงปู่ก็มีมีลูกสาวไปด้วยค่ะแล้วก็ไปรายงานสภาวธรรมกับหลวงปู่มันเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกตื่นเต้นนะมันเป็นครั้งแรกที่เราได้ได้เจอหลวงปู่โพธิรักษ์อะค่ะมันมันเหมือนกับเราฝันเลยค่ะเราไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเราจะได้ไปเจอตัวจริงอะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ติดตามทาง Facebook ทาง YouTube ทางออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรามาเจอจริงๆโอ้โหท่านอายุเกือบเก้าสิบแต่ว่าผิวพรรณของท่านยังเปล่งปลั่งแล้วก็ท่านเบิกบานแล้วก็มันรู้สึกว่าอบอุ่นมากเลยค่ะมันมันเป็นความรู้สึกว่าเหมือนกับเราอ่ะพลัดพรากจากพ่อมาหลายปีแล้วก็เพิ่งได้กลับบ้านมาเจอพ่ออย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไม่ได้เจออาจารย์หมอเขียวเลยค่ะ <laughs> ก็ก็เคารพศรัทธาอาจารย์หมอเขียวเหมือนกันแต่ยังไม่ได้เจอเลยค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
รู้สึกยินดีนะคะ กับน้องนาดีนะ ตั้งใจใช่ ก็เราก็เจอกันทางซูมประจำนะคะ น้องตั้งใจจะมาแต่ก็อย่างว่าได้ได้ลดกิเลสได้ล้างวิบากถึงกาละก็ได้มานะคะ
ใช่
วันนี้ดูท่าทางกลุ่มนี้อบอุ่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้มาทำอะไรบ้างคะกับงานนี้
อ๋อวันนี้ก็ได้มาช่วยพี่น้องตักข้าวใส่ถุงแล้วก็ แล้วก็แพ็คข้าวด้วยแล้วก็เอาเอาใส่กระสอบ <laughs> ก็มันเป็นก็เป็นงานที่ที่แรกก็คิดว่าเออไปที่โรงสีเราน่าจะได้ไปทำงานอะไรที่มันหนักแต่ความจริงมันกลายเป็นงานเบาแล้วมีห้องแอร์ด้วยตอนตอนมาค่ะเดินมากับเพื่อนเดินมาแล้วก็มีมีมีกิเลสด้วยค่ะ <laughs> ให้เล่าไหมคะ
พอมีเวลาไหมคะเอาฟังกิเลส
ค่ะคือตอนตอนแรกอ่ะเพื่อนอ่ะชวนไปที่ เอ่องานพับเสือแล้วตัวเองก็คิดว่างานพับเสือมันเป็นมันเป็นงานที่เบาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันมีพี่น้องไปเยอะด้วยแล้วก็ตัวเองก็มีอัตราว่าเราเป็นวัยรุ่นนี่เราต้องไปทำงานที่มันหนักโรงสีน่าจะมีงานหนักก็เลยชวนไปชวนเพื่อนอ่ะไปไปโรงสีพอทีนี้มาถึงโรงสีแล้วเพื่อนก็มีปัญหาที่แขนเพิ่งหักมาแล้วทำงานยกของหนักไม่ค่อยได้อะค่ะแล้วทีนี้เราก็เลยมีกิเลสอีกว่าโอ้โหเราเราไม่น่าจะชวนเพื่อนมาที่นี่เลยน่าจะตามใจเพื่อนแต่เรากลับตามใจตัวเองอะค่ะมันมันมีเป็นอัตราของเราอะค่ะประมาณนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรกำลังได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะ งานนี้ทุกคนมาก็เพื่อสลายอัตตาเนาะแล้วก็ได้เห็นกิเลส เห็นเพื่อนเพื่อนที่พูดถึงกำลังเล่าอยู่ในฐานงานตรงนั้นนะคะ สรุปสรุปงานอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่างานนี้คุ้มจริงๆนะจิ๊บมันเป็นที่แต่ละท่านนะได้มาฝึกฝืนใจตัวเองใช่ไหมก็จับอาการตัวเองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการสรุปงานสรุปใจงั้นถ้าไม่มาก็ไม่รู้นะ อันนี้ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
ใช่ใช่
ค่ะก็ที่เห็นนะคะพี่ยุ้ยก็คืออย่างน้องนาลีอ่ะเดินทางมาจากประเทศลาววันก่อนเราก็เจอพี่น้องมาจากกรุงเทพเอ่อบางท่านมาจากภาคใต้มาเพื่อที่จะมาหลอมรวมอ่ะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็มาตั้งใจจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในตลาดอาริยะก็รู้สึกว่าแบบเหมือนวันครอบครัวได้เจอพี่เจอน้องจากที่ไกลๆได้มารวมพลังกันนะคะค่ะ
อบอุ่นเนาะเป็นอะไรก็ อะไรนะการคบคุ้นเป็นญาติอย่างยิ่งเนาะอย่างบางทีเราเห็นหน้ากันอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะต้องคุยกันอย่างสองท่านนี้ก็มองเราอยู่นะเชิญเขามาพูดคุยกันดีไหมคะ เจริญธรรมค่ะ
ค่ะค่ะมาเลยค่ะมาขอบคุณนาลีนะคะ ค่ะเชิญค่ะจะเดินทางค่ะคุณหน้าคุณตากันอยู่นะอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างได้มาลงฐานงานนี้
คุ้นตาเหรอคะ
มาจากไหนคะมาจากไหน
ก็มา มาจากภูเก็ต แล้วก็ แล้วก็มาเป็นครั้งที่ สอง ครั้งแรกมา Beginning Day นะคะ แต่ก็ไม่เคยมางานปลุกเสก อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็อาการก็ ค คล้าย ๆ น้องคนนั้นแหละค่ะ <chuckles> ก็ปลื้มที่เจอพ่อในครั้งแรกก็นั่งหน้าตอนฟังธรรมครั้งแรกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ร้องไห้ประมาณนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าเราได้กลับบ้านน่ะค่ะ
อืม
อืม
บ้านที่บอกมีพี่มีน้องเรารออยู่
ใช่ค่ะ แล้วบั้นปลายเราก็คิดว่า นี่แหละบ้านของเรา
อืมค่ะ
พูดแล้วจะร้องไห้ทุกครั้ง <chuckles>
ต้องบอกว่ายอดรอบนี้นะคะพี่ยุ้ยเกือบพันคนแล้วนะ
ใช่ก็
ยอดสถิติการเข้าฟังธรรม
มีมีมีอยู่เย็นหนึ่งนะคะ พันกว่าท่าน แล้วก็สถิตินี่ก็ประมาณอยู่ช่วงเช้าอาจจะลดหลั่นบ้างนะ
อืม
เพราะแต่ละท่านบางทีไปลงฐานงานเหนื่อย เจ็ดแปดร้อย เจ็ดแปดร้อยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้พ่อครูท่านมาแสดงธรรมนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมไปฟังค่ะ อ่ะ มี
น้องเขาก็มาเป็นงานปลุกเสกครั้งแรกด้วยค่ะ เรามาด้วยกัน
อืมค่ะมาจากที่ไหน
มาด้วยบังเอิญน่ะค่ะไม่ได้ตั้งใจ
ภูเก็ตเหมือนกันเหรอคะ
ค่ะ
สุราษฎร์
ค่ะ เจริญธรรมค่ะ อ่า ชื่อจุ๋มพรทิพย์นะคะ มาจากอ่าอำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจะมาตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามันมันมันยังมีวิบากกั้นอยู่อะค่ะ แต่รอบนี้เนี่ยมาแบบไม่ไม่ได้ตั้งใจไว้นานอะนะคะ ก่อนหน้านี้คือจะวางแผนแล้วก็ตั้งใจจะมา แล้วมันมีเหตุให้มาไม่ได้อะค่ะ แต่รอบนี้นี่คือตัดสินใจมาก็คือมาเลย อ่า แล้วก็การเดินทางมาก็มาโดยรถตู้ของทะเลธรรมนะคะ ก็อาศัยรถเข้ามาค่ะ แล้วก็บังเอิญมาเจอพี่พี่มดนะคะ ท่านนี้คือพี่มดมาเจอกันบนรถตู้ก็รู้สึกถูกถูกชะตากันค่ะ <laughs> ก็เนี่ยเรานับเป็นพี่เป็นน้องกัน
ค่ะ
นะเออ
ถือว่าเหมือนพี่น้องจริง
แล้วก็
ๆ อะค่ะ
เอ่อจริงๆตัวเองก็เป็นคือเคยเข้าค่ายอาจารย์หมอเขียวอยู่บ่อยครั้งอะนะคะ ที่ชะอวดส่วนใหญ่ก็คือที่ชะอวดนะคะ แล้วก็ติดตามทั้งอาจารย์หมอเขียว แล้วก็ติดตามทั้งช่อง Boonniyom ติดตามพ่อครู แล้วก็ Boonniyom TV นะคะ มาตลอดอะค่ะค่ะ ถามว่าประทับใจอะไรบ้างก็คือมางานนี้นี่สำหรับตัวเองถือว่าคุ้มมากก็คือเจอทั้งได้ได้มีโอกาสเจอทั้งตัวพ่อครูนะคะ ได้มากราบพ่อครูอาจจะได้ไม่ไม่ไม่เข้าถึงตัว แต่ว่าได้ได้แค่นี้ก็เป็นความรู้สึกที่เรามันเหมือนรอคอยมานานแล้วนะคะ อยากจะอยากจะกราบสักครั้งหนึ่งอ่าแล้วก็ได้มาเจออาจารย์หมอเขียวอ่าก็ได้กราบอาจารย์แล้วนะคะ แล้วแถมแถมด้วยมาเจอญาติพี่น้องตั้งแต่บนรถนะคะ แล้วมาเจอคนอื่นๆก็อบอุ่นมากค่ะ ตั้งใจใฝ่ฝันมานานแล้วว่าต้องมามาอย่างนี้ให้ได้อะค่ะ แล้วก็สมสมใจอะค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
งานนี้นะคะ รู้สึกว่าเหมือนงานนี้กลายเป็นงานตามหาย่าเนาะจิ๊บ เออ กลับบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย รักรออยู่นะคะ รักพ่อครูเรียกแล้วนะคะ
บังเอิญว่า รถเขามีคนเขายกเลิกไม่มา
อืม มีที่ไว้ให้เราพอดี
มีที่ว่างสองที่
สำหรับเราอ่ะเขารอเราอยู่
สองว่างสองที่ค่ะ
<chuckles>
ทีนี้ก็เออตัวเองก็ได้มาแล้วก็โอ้ว่างดีใจมาก
อืม
ไม่พร้อมค่ะแต่มา
อืมค่ะ
ไม่พร้อมแต่มา
ค่ะ พร้อม พร้อมด้วยใจไง
<chuckles>
พร้อมด้วยใจก็ถือว่าพร้อมที่สุดแล้วนะ
พร้อมด้วยใจค่ะ
จะได้เห็นว่าไม่ต้องคิดเยอะนะบางทีเตรียมแผนวางแผนหลายครั้งก็ไม่ได้มา ใช่นี่ต้องบอกว่า ฟ้าเขาแสดงว่าเขากุศลเราเขาเปิดแล้วให้เราตัดสินใจเลยเนี่ยแสดงว่าโชคดีมากเลยนะที่มา
ค่ะทีนี้ก็คือเสื้อผ้าเราก็ได้จากญาติธรรมมาเลยค่ะเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยค่ะแม้แต่หมอนมุ้งก็ได้
เหมือนที่พ่อ เหมือนที่พ่อครูบอกเลยมา
มาตัวเปล่าเลยนะ
มาตัวเปล่า
ตัวเปล่าก็ได้
โอ้พิสูจน์จริงๆแล้วว่าไม่ต้องเอาอะไรมานะมาแต่ตัวและหัวใจที่เต็มร้อยจริงๆนะคะโอ้โห สุดยอดอนุโมทนา
ขอบคุณมากนะคะ พี่น้องจากภาคใต้นะคะ พี่
ชื่ออะไรสองท่านยังไม่รู้
อ่าอันนี้พี่มด
เอ่อพี่มดน้องจุ๋ม
อ่า พี่มดน้องจุ๋มพี่มดภูเก็ต
และน้องจุ๋มค่ะ
น้องจุ๋มสุราษฎร์ค่ะ <chuckles>
บังเอิญนะคะ <chuckles> เขาชื่อเหมือนกันเลยค่ะพรทิพย์เหมือนกัน
อ๋อชื่อจริงพรทิพย์เหมือนกัน
ประมาณเออ ค่ะ
เจอคู่แฝดทางธรรมแล้ว
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
พี่ยุ้ยรู้สึกว่าเราจะเห็นน้องศิษย์เก่า
เจริญธรรม
นี่เราเห็นน้องใกล้ๆ
นะค่ะเห็นเดินเข้ามา
ใช่ มีวัยรุ่น มีวัยรุ่นด้วยนะ ไม่ใช่บอกว่ามา มาของชาวอโศกจะมีแต่พี่น้องแบบว่าผู้อายุยาวเจริญธรรมค่ะ สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย วัยรุ่น วัยรุ่น <chuckles> อ๋อ อ๋อ ได้ ได้ค่ะ หนูสะดวกไหมคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ เราก็จะเห็นนะคะ เหมือนอย่างที่พี่ยุ้ยบอกว่าการมาในครั้งนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยเหมือนได้มาเจอญาติพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ากิจกรรมการงานเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่จะทำให้พวกเราได้หลอมรวมพลังแล้วก็ได้เขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ
มาละลายพฤติกรรม มาเจอญาติใหม่ๆเพราะว่าบางทีเราอาจจะอยู่กลุ่มเดิมก้อนเดิมก็อาจจะคุ้นชินกันแล้ว
ใช่
แต่พอมารอบนี้เป็นยังไงบ้างพี่ยุ้ยจากบรรยากาศที่เราเห็นสมณศิษย์เขามา เมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวเราะ
ใช่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เบิกบานแล้วก็เรื่นเริงนะมันได้มา
<chuckles> อืม มันอาจจะเป็นยุคสมัยใหม่แล้วนะ
ใช่เปลี่ยนแล้วเวลาเปลี่ยนการยุคเปลี่ยนแล้วเชื่อมกันเนาะแต่ก่อนเรารู้สึกว่าเรามาเคร่งเครียดมาลงฐานงานจะต้องได้งานเพราะเราเตรียมงานใหญ่
อืมอืม ค่ะ
เพื่อรองรับพี่น้องประชาชนนะ
แต่รอบนี้รู้สึกผ่อนคลายนะ
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นไปด้วยเขาเรียกว่าอะไร งานก็ได้เหมือนเดิมนะ ระยะเวลาสั้นลง แต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นก็คือความเป็นพี่เป็นน้อง ความเบิกบาน
ใช่
แล้วก็ความยืดหยุ่น ความผ่อนคลายเนาะ
อืมอืมเราเราว่าสิ่งนี้แหละที่มาถูกทางแล้วที่พ่อครูพาทำแล้วอาจารย์หมอเขียวก็พาทำด้วยคือเราไม่ได้เอาเป้าหมายของงานเป็นหลักเราเอาเป้าหมายของความเบิกบานจิตวิญญาณผาสุกทีนี้เมื่อเราสานพลังกันได้นะ
อืม ประโยชน์ตนก็ได้นะ
ใช่ใช่งานก็เลยเสร็จได้เร็วแล้วมันเป็นยุคที่เราจะต้องมา
ปฏิสันถาน
หมั่นเออสนทนาธรรมกันมาก
ปฏิสัมพันธ์กัน
มากขึ้นเนาะแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็อ่านอาการเนี่ย ยุคยุคนี้เป็นยุคของการอ่านจิตอ่านใจใช่ไหมอย่างเมื่อกี้เราเพิ่งผ่านมาก็อ่านอ่านจิตอ่านใจเอาประโยชน์ตัวนี้เนาะเพราะดูงานก็เลยเสร็จเร็วนะคะงาน
อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ท่านท่านมองไหม
ค่ะ
<chuckles> ก็เลยรู้ว่าตอนตอนมาขึ้นรถมาพร้อมกันนะคะสองกลุ่ม
<chuckles> อืมค่ะ
ตอนแรกก็ยังไม่เห็นสิกขมาศท่านเนี้ยค่ะ
ค่ะ สิกขมาศอยู่ประจำ
จำ
สิกขมาศสร้างฝันใหม่ท่านจะอยู่ประจำที่ฐานนี้เป็นแม่ฐานด้วยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะนั่นแหละ
ก็ทำ ทำให้เห็นนะคะพี่ยุ้ยจริงๆแล้วงานเนี่ยก็เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเนาะ ก็คือการปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือต้องได้ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านที่ว่าครูบอกว่าพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ ก็คือได้ทั้งประโยชน์ของตัวเองด้วยก็ต้องล้างกิเลสเป็นจับอาการตัวเองเป็นอยู่กับผัสสะแล้วไม่
อืม
ไม่ทำให้ตัวเองทุกข์จนเกินไป แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้ช่วยโลกเนาะ
อืม
เพราะว่าพุทธแท้ๆเนี่ยต้องเป็นยังไงคะ
แท้ๆเหรอก็ต้องเบิกบานไงต้องต้องรู้จัก
อ่าอยู่กับกิจกรรมการงานอยู่กับผู้คนนี่แหละ
ใช่ เสียสละเนาะก็มาทำคือล้างกิเลสตนไงพอเราล้างได้เราก็จะช่วยผู้อื่นได้มากใช่ไหมตรงนี้ก็คือมาทำประโยชน์เพราะว่าทุกคนก็ทุกข์มาแล้วอะตอนนี้เราก็ต้องมามามาทำแบบนี้นี่แหละ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการเตรียมเข้าสู่งานตลาดระยะในครั้งนี้นะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะรู้สึกถึงความเร่งรีบรีบร้อนร้อนรน แต่ในรอบนี้รู้สึกว่าเย็นสบาย แต่ว่างานก็ดำเนินไป งานทางด้านวัตถุสถานที่การลงของหรืออะไรต่างๆ มันเป็นไปได้ด้วยความราบรื่น เพราะพวกเราปฏิบัติธรรมมา รอบนี้ตลาดระยะครั้งที่ สี่สิบสอง แล้วค่ะพี่ยุ้ย
ใช่
คิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมจากที่เรามาร่วมงานตลาดระยะหลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ
ก็ปีนี้เท่าที่ดูก็พี่น้องก็รู้สึกสบายๆนะเหมือนไม่ไม่เร่งรีบอะงานก็ค่อยๆเตรียมไปนะแต่รู้สึกว่ามันก็คึกคักดีนะรู้สึกว่า
อืม อืม อ่า
มวลมวลจะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่เพราะว่าครั้งนี้หลังจากปิดบ้านไปสามปีใช่ไหมแล้วก็เปิดบ้านต้อนรับใหม่ต้นปีทำไปครั้งหนึ่งพี่น้องอาจจะยังไม่ยังไม่เข้าใจยังยังไม่ค่อยได้ข้อมูลเยอะเนาะเพราะบางท่านเห็นหยุดไปแต่รู้สึกปีเนี้ยรู้สึกเราสานพลังเป็นหนึ่งเดียวกันได้มากขึ้นมีความสามัคคีใครขาดตรงส่วนไหนก็จะเติมช่วยกันน่ะรู้สึกมันอบอุ่นนะงานเนี้ยอืม
เติมมาเรื่อยๆอ่า ค่ะ อืม ค่ะ มันเหมือนกับว่าทุกคนรู้หน้าที่ ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเฮ้ยเธอต้องทำอันนู้นนี้
ใช่
กลายเป็นว่าแบบงานก็ราบรื่นเนาะ เพราะว่ามันเหมือนแบบเราทำด้วยความที่มีประสบการณ์ในเรื่องของงานจัดสถานที่การเตรียมของเนี่ย
อืม
จน จนเขาเรียกว่าเป็นรูทีนอะ เป็นประจำ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือมวลเรามากขึ้นนะ
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะว่าจากสถิติเท่าที่จิ๊บดูเนี่ย เรามีพี่น้องเราไม่ถึงพันเนี่ยมาหลายปีแล้ว แต่พอมารอบเนี้ย
ถึงพัน
แตะแตะพันแล้วนะ
ใช่ใช่
อืม
พันพันกว่านะวันนั้นที่ตอนเย็นที่ประกาศอะ
ค่ะ
ยังยังงงอยู่เลยจะจะเห็นนะคะตอนเนี้ยฟังธรรมไม่ว่าทั้งช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะก็จะแน่นนะคะใช
<chuckles> แน่นศาลาเลยนะ ใคร่ไปช้านี่อดเลยนะ <chuckles>
ใช่ต้องรีบไปนะมันทำให้เราต้องต้องรีบกระตือรือร้นต้องรีบไปนะอย่า
ค่ะ
อย่าประมาทอะไรอย่างเงี้ยมันบอกเงี้ยต้องไปเติมมวลกันนะแล้วก็ธรรมะก็
ค่ะ
เข้มข้นขึ้นนะ ฟังแล้วเราก็เอาไปปฏิบัติกันนี่แหละ ก็ต้องหมั่น หมั่นมาฟังธรรมสนทธรรม เราก็จะไปได้ด้วยดีเร็วแล้วก็ราบรื่น
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คิดว่าบรรยากาศแบบนี้นะคะ เราควรจะได้เห็นเป็นประจำก่อนจะถึงงานวันงานตลาดอาริยะนะคะ แต่พอถึงช่วงวันงานเนี่ยอาจจะเข้มข้นขึ้น อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาพบกลุ่มแบบนี้ แต่นี่ภาพที่เราเห็นนะคะ วัฒนธรรมทุกครั้งเลยก็คือ เราก็จะได้กราบลาท่านสมณะ แล้วก็ได้สนทนาธรรมกันเป็นแบบนี้เป็นประจำนะคะ พี่ยุ้ยท้ายที่สุด สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ เชิญชวนหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็หมดแล้วหมดเลยนะคะ
อืม
อืม อาจารย์หมอเขียวชอบ
อย่าพลาด อย่าพลาด <chuckles>
ใช่ ชอบพูดว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะ หนึ่งปีมีครั้งเดียว
ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนนะคะยิ่งเป็นวันปีใหม่ไทยด้วยนะ
อืม อ่า
ก็มาฉลองกัน ฉลองปีใหม่ไทยใช่ไหมเพลงเนี้ย
ค่ะ <chuckles>
ถึงบอกว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ เราก็มากลับบ้านเรานะคะ เพราะว่าครอบครัวชาวอีสานส่วนใหญ่ก็กลับมาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง แล้วก็แทนที่เราจะไปเรื่นเริงเหมือนสมัยก่อนนะคะที่พี่น้องก็เล่าเนาะ
อืม ต้องไปเล่นสาดน้ำ
ใช
ต้องไปอะไรนะ
่ใช่
เอ่อ ดื่ม กินเที่ยวดื่มเสพสนุกสนาน
ดื่ม อืม
แต่รอบนี้ก็ถือว่ามาให้ประโยชน์คืนกำไรให้กับสังคม มอบสิ่งดีๆ
ใช่
มอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชน
จิมบอกว่ามาจุดเดียวครบ เราได้มาซื้อของดีราคาถูกเอาไปใช้ได้ทั้งปีมีตลาดอาหารที่บอกว่า
อืม
ห้า บาท อิ่มทั้งครอบครัว
ใช่ จ่ายแค่บาทเดียวก็กินได้แล้ว
ใช่ไหม ใช่ ใช่แล้ว หรือไม่มีเงินก็กินได้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็แถมยังได้เล่นน้ำที่บอกว่าเล่นน้ำคลายร้อนดับสงกรานต์เนี่ย
<chuckles> โอ้โหพี่ยุ้ยต้องบอกเลยว่าไฮไลท์เลยนะ บางคนนี่ยังไม่ทันถึงวันงานตลาดระยะมาเล่นน้ำรอแล้ว
ใช่ ทุกวันนี้โอ้โฮ
ค่ะ
รับรองเดี๋ยวรอดูน้ำโตนนะคะ อันนี้ของต้องอุบเอาไว้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาจะเปิดฉลองตอน
<chuckles>
สิบสาม
ตอนนี้เขากำลังเตรียมการเท่าที่ทราบนะคะ
เมษายนนี้
น้ำตก น้ำโตน แล้วก็ทุกจุดที่เป็นน้ำเนี่ยจะเปิดครบทุกวงจรเลยเพื่อที่จะให้ชุ่มฉ่ำเย็นสดชื่นรับสงกรานต์นี้อย่างแน่นอน
ค่ะ อืม คือจะบอกว่าต้องเราต้องให้ความมั่นใจนะคะ ยืนหยัดยืนยันว่าที่นี่ เอ่อ เตรียมพร้อมแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกน้ำโตนหรือน้ำไหน แล้วก็ยังแถมการจราจรเส้นทางนี้ยืนยันแล้วใช่ไหมคะที่จิ๊บไป
ใช่ค่ะใช่
หาข้อมูลมา
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า อ่า ด้วยความที่เราจัดงานตลาดระยะมาหลายปี แล้วก็ได้มีประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ทำให้คิดว่าน่าจะพร้อมให้บริการพี่น้องประชาชน แล้วก็อำนวยความสะดวกเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
ทุกอย่างเท่าที่ดูนะคะ ยิ่งใกล้นับถอยหลังเข้าไปเนี่ย ความพร้อมน่าจะ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยนะคะพี่ยุ้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนเนาะ
ค่ะใช่ ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
นับถอยหลังนะคะ นี่เหลือกี่วัน
ตอนนี้เหลือแค่ห้าวันแล้วค่ะ
ห้าวันนะคะ โอเคค่ะ
<chuckles>
เราพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ เจริญธรรมสวัสดีค่ะ